แสดงว่ารถคันนี้ก็จะสามารถนำไปใช้ได้อีก
ก็
มากมายใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย
ก็คือถ้าหมดโควิดเนี่ยครับเรายังสามารถดัดแปลงมาใช้เป็นรถกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือสังคมได้
วาวเชื่อว่ารถคันนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคนอีกมากมายเลยนะคะโอเคงั้นเรามามอบทุนให้พี่โบลิ่งเลยดีกว่างั้นเดี๋ยววาวขอสนับสนุนให้พี่หนึ่งพันชุดค่ะ
พันชุดเลยเหรอครับ
หนึ่งพันชุดทั้งหมดนี้
โอ้ขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ
นี่ครับ โอ้โฮ
เออแล้วอย่างนี้เขาจะเอาไปใช้อะไรอีกไหม
มากันเยอะเลย มากันเยอะเลยนะครับ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่แล้วนะคะ มามอบรถกู้ภัยนะคะ หลังจากที่พี่เขาได้ขอความช่วยเหลือมานะคะ ก็อยากจะมาสัมภาษณ์พี่เขา เราต้อง social distance กันหน่อย เราจะมาสัมภาษณ์พี่โบลิ่งนะคะว่าเอ่อคือพี่โบลิ่งเนี่ยทำงานอยู่ในกู้ภัยมาตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็สามสิบปีแล้วครับ
สามสิบปี ช่วงโควิดตอนนี้คือขาดแคลนมากแค่ไหน จนทำให้แบบมันขาดแคลนขนาดที่แบบเราต้องแบบหารถเพิ่มขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
คือตอนนี้ครับผู้ป่วยโควิดมันมีเยอะมาก
ค่ะ
อย่างที่ตกค้างอยู่ที่บ้านซึ่งรถรับส่งเนี่ยมีปริมาณไม่พอ
อืม
อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าจะให้เขาเดินทางโดยรถสาธารณะมันก็จะเป็นการแพร่กระจายของเชื้อ เออก็เลยอยากจะได้ตรงที่ว่าเอ้ยเรามีรถมาเพื่อที่จะรับคนไข้ตรงนี้โดยเฉพาะเอามาปะปนกับคนไข้เคสอื่นเพราะว่าถ้ารับคนไข้โควิดเนี่ยเชื้อมันอาจจะตกค้างในรถ
อืม
ซึ่งถ้าไปปะปนกับเคสอื่นก็ทำให้เกิดการเผยแพร่กระจายทำให้คนอื่นเนี่ยมาติดเชื้อตรงนี้เพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าก็เลยอยากจะได้เป็นรถที่แบบรับส่งโดยเฉพาะไปเลยครับอีกอย่างหนึ่งเป็นพวกชุดป้องกัน
อืม
อืม
ที่สำคัญมากเลยคือตอนนี้
อ๋อ
อาสาสมัครไม่กล้าออกมาทำงานช่วยเหลือสังคมเพราะว่าหนึ่งเลยครับชุดป้องกันราคาสูงแต่ละอย่างที่ต้องใช้เนี่ยราคาสูงมากชุด PPE ชุดหนึ่งก็ตกประมาณสองร้อยห้าสิบสมมุติวันนี้มีอุบัติเหตุสี่เคสก็ต้องใช้สี่ชุด
อ๋อ
โอ้โฮ
ตอนนี้พี่ยังวิ่งวิ่งรับผู้ป่วยอยู่ไหมคะ
อ่าวิ่งครับแต่เป็นรถเป็นรถเป็นรถเพื่อนครับเพราะว่ารถรถของผมจะไม่สามารถรับได้ครับ
ตัวพี่เอง แต่ว่าตอนนี้แสดงว่ายังขาดแคลนชุด PPE เพิ่ม
ก็ถ้าเป็นไปได้ครับคือเป็นอาสากู้ภัยไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไหนครับที่ออกมาทำงานรับผู้ป่วยหรือผู้ได้รับบาดเจ็บเคสอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นงานที่เรายื่นมือเข้ามาเพื่อที่จะทำตรงนี้เองมันก็ต้องรับผิดชอบตัวเองไม่ว่าจะเป็น ค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองชุดป้องกัน ค่าน้ำมันแล้วค่าซ่อมแซมส่วนสึกหรอรถที่เราเอามาใช้เนี่ยครับมันมันเป็นกิจกรรมอาสาครับเขาถึงบอกว่าประเทศไทยเนี่ย
โอ้โฮ
เป็นประเทศเดียวที่มีอาสาเยอะมากที่สุดในโลก
โอ้โฮ
โอ้ย
ดีจังเลย
ขออนุโมทนาบุญกับพี่โบลิ่งด้วยนะคะ
ครับครับครับ
ชุด PPE ถ้าหากตอนนี้ขาดแคลนเนี่ยต้องการประมาณกี่ชุดคะ
โอ้โหถ้าถ้าโดยส่วนกลางเลยของสปชเนี่ยครับถามว่าปริมาณนะครับ นับไม่ได้ครับ
โห
เพราะว่าแต่ละวันคนไข้ที่จะเข้า โรงพยาบาลสนามเนี่ยมันมีหลักสิบถึงหลักร้อยมันมันมันไม่สามารถตีค่าได้เลยว่ามันใช้ทั้งหมดกี่ชุด
โห
อันนี้คือเฉพาะของหน่วยงานของสปชที่เอาคนไข้โควิดเข้ายังไม่รวมหน่วยงานอาสาที่มาช่วยเหลืองานข้างนอกเราก็ไม่รู้อีกว่าคนที่เราเดินผ่านไปหรือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บเนี่ย เขามีเชื้อไหมก็คืออาสาเนี่ยถ้าบางคนท้อใจเนี่ยเขาก็หยุดพักไปเขาไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน แต่ถ้าคนไหนที่เขามีอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยเขาก็ยังสู้ต่อ
โห
ตรงนี้ครับ
วันนี้เราก็คือมาทำในเรื่องของรถพยาบาลก่อนนะคะก็รถคันนี้คือที่มาเป็นยังไงคะ
ครับ
คือเจ้าของรถก็เป็นกู้ภัยเหมือนกันครับแต่ว่าด้วยสภาพรถที่คือมันหลายปีแล้วเขาก็เลยขายเพื่อที่จะไปซื้อรถคันใหม่มาใช้ที่ผมขอมาก็คือรถคันนี้มันเป็นรถกู้ภัยแล้ว
อืม อืม
เราไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติม
อืม
คนไข้โควิดคือเราต้องแยกส่วนโดยเฉพาะเลยห้องโดยสารกับที่นั่งคนขับนะครับที่ต้องแยกส่วนโดยเฉพาะ เพราะว่ากันเชื้อโรคได้ในระดับหนึ่งเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นรถเปล่าเราสามารถให้คนเขาเดินขึ้นมาได้เลยคนไข้ที่เราจะไปรับเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเคสเขียวคือคนไข้ช่วยเหลือตัวเองได้เดินขึ้นรถเองได้โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้ง
อ๋อ
อืม
สิ้นครับเป็นรถเปล่าก็ได้
อ๋อ แสดงว่ารถคันนี้ก็จะสามารถนำไปใช้ได้อีก
ก็
มากมายใช้ประโยชน์ได้อีกมากมาย
ก็คือถ้าหมดโควิดนะครับเรายังสามารถดัดแปลงมาใช้เป็นรถกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือสังคมได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่เขาไม่มีทุนทรัพย์
อืม
อืม
อ่าผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ยากไร้
ครับ
เราก็จะเอาคันนี้ไปใช้ในงานสังคมคือรับส่งศพฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับเพราะว่า
อ๋อ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุนทรัพย์นี่ก็คือมาจากมาให้มาจากการช่วยเหลือของน้องทั้งสองคนเนี่ยครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากขออนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่โบลิ่งด้วยที่ทักมาเอ่อทักมาทางเลขาพี่ใหม่เนาะว่าแบบว่าเอ้ยถ้าเราอยากที่จะช่วยเราก็แบบเห็นแล้วก็รู้สึกแบบในช่วงสถานการณ์นี้ด้วยนะคะก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบทำมาแล้วก็แบบไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะเป็นเดือน
ครับผม ครับยินดี
ออกมาครั้งแรกเนี่ย <laughs> มาหาพี่เนี่ย
<chuckles>
นะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เรารู้สึกดีใจมากๆแล้วก็อยากให้คนที่ดูคลิปนี้เนี่ย
ครับ ถ้าใครอยากช่วยก็มาช่วยเนาะ
คนไทย คนไทยทุกคนใครอยากช่วยเขาเรียกว่าตอนนี้คนไทยทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกันและให้กำลังใจกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราก็มามอบทุนให้กับพี่โบลิ่งแล้วก็พี่โบลิ่งก็จะได้นำรถคันนี้ไปช่วยผู้ป่วยโควิดในช่วงนี้ที่ขาดแคลนมากๆนะคะเพราะอย่างที่พี่โบลิ่งบอกว่าพี่โบลิ่งบอกว่าคือมีผู้ป่วยเยอะมากๆที่เขาพอรู้ว่าตัวเองจะเป็นแล้วเนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะนั่งรถสาธารณะหรือที่เราเห็นในข่าวมากมายที่มีพี่ที่เสียชีวิตจากการที่ไม่สามารถ เรียกรถไปรับที่บ้านตัวเองได้จนก็เสียชีวิตที่บ้านอย่างเงี้ยคือมันหดหู่มากๆเลยนะคะแต่ถ้าวันนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ สิ่งเล็กๆเหล่านี้น้องว่าว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะซึ่งรถคันนี้ก็จะสามารถไปช่วยคนอีกมากมายนะคะวาวเชื่อว่ารถคันนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตคนอีกมากมายเลยนะคะโอเคงั้นเรามามอบทุนให้พี่โบลิ่งเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวอ่าก็สรุปเอ่อชุด PPE ก็จะตกชุดละสองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย
แล้วแต่เกรดครับแล้วแต่เกรดว่าความการป้องกันของมันเนี่ยมันสามารถป้องกันได้คุณภาพตั้งแต่ มันมีแต่เกรดแค่ฝุ่นละอองกันสารเคมีกัน
กับเกรดกันโควิดอะไรอย่างนี้
ไวรัส อ่าใช่ครับมันจะคนละเกรดกันนะครับ
ถ้าโควิดนี่น่าจะต้องห้าร้อยเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
อ่ามันแล้วแต่โรงงานด้วยครับ
งั้นเดี๋ยวเราขอสนับสนุนให้พี่หนึ่งพันชุดค่ะ
พันชุดเลยเหรอครับ
หนึ่งพันชุดทั้งหมดนี้
โอเคขอบคุณครับอนุโมทนาสาธุครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับกันไปครับ
ให้พี่ได้ใช้ด้วยแล้วก็ให้คนอื่นได้ใช้ด้วย
อ่าครับผมมันก็จะเป็นการสนับสนุนให้อาสาเนี่ยกล้าที่จะออกมาช่วยเหลือ
ได้เลย
แล้วก็มีกำลัง
ได้เลย
สังคม
ใจด้วย
อ่าใช่ครับเพราะว่า
ได้เลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
ได้ค่ะ
อ่าครับผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ให้เราช่วย ขอบคุณมากนะคะ ขอขอให้สิ่งที่เราช่วยมันเป็นสิ่งที่สนับสนุนในสิ่งที่เราอาจจะลงไปทำไม่ได้ไง แต่พี่อ่ะเป็นคนที่ลงไปทำให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณแทนคนไทยทุกๆคนมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
อ่าครับขอบคุณครับ
โอเค ไปจริงๆแล้วโอเค ลากันหลายรอบแล้ว
และตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นวันที่เรามาแจกชุด PPE ทั้งหมด หนึ่งพัน ชุด วันนี้มีหน่วยงานไหนบ้างคะพี่หนึ่งที่เรามาแจก
โรงพยาบาลเลิศศิลป์ โรงพยาบาลเจริญกรุง โรงพยาบาลบางสะพาน โรงพยาบาลสันกำแพง มูลนิธิสินสมุทรนะครับ แล้วก็มูลนิธิสว่างเบญจธรรม แล้วก็อาสาในพื้นที่ครับ
ว้าวนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยที่วันนี้ทุกๆคนมานะคะ วันนี้เราก็รู้สึกเป็นวันที่เราดีใจมากๆอีกวันนะคะ ซึ่งเรากักตัวอยู่บ้านตลอดเลย ในทุกๆครั้งเราก็จะออกมาแค่เป็นภารกิจสำคัญจริงๆเหตุจำเป็นจริงๆนะคะ
เหตุจำเป็น เหตุจำเป็น
อย่างครั้งนี้ แต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างดี เช่นเราแค่แวะมาดูแวะมาเขาเรียกว่าแวะมาดูแล้วก็ดูไกลๆอย่างห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ
ไกลๆ
ว่าสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มาดูความรู้สึกของพี่ๆฮีโร่ของเราทุกคน สิ่งที่พวกเราทำเราก็อยากที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ช่วยเหลือสังคมอย่างสุดความสามารถ
ใช่
วันนี้เป็นอีกวันที่เราอยากจะพาทุกคนไปให้กำลังใจคนไทยด้วยกันนะคะ แล้วก็พี่ๆฮีโร่ชุดขาวของพวกเรากัน
ใช่ไปครับ
ไปไหม ไปค่ะเย้
มารอกันแล้ว
นี่ครับ โอ้โฮ มากันเยอะเลย มากันเยอะเลยนะครับ
เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย
เย้
เป็นไง้บ้างคะพี่หนึ่ง
ก็ดีใจครับที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเนาะ
ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะได้ฟังพี่เขาพูดไปแล้วเนาะ สังคมเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกบ้างนะคะ ซึ่งพี่เขาก็คือส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของของคนไทยของคนทุกคนที่อยากที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนเนาะ พอวันนี้เราได้ฟังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเองอ่ะก็คือทำงานทำธุรกิจเนาะแบบเราก็ทำงานของเราอย่างเงี้ย แต่ตัวเราอาจจะไม่ได้มีเวลาหรือสามารถที่จะไปลงพื้นที่แบบพี่เขาหรือแบบ มีความกล้าขนาดที่ไปลงพื้นที่แบบพี่เขาได้ ซึ่งแบบวาวนับถือใจก็อาจจะไม่แข็งพอด้วยนะคะ
ใจก็อาจจะไม่แข็งพอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวาวบอกเลยนะว่าวาวนับถือใจพวกพี่ๆเขามากเลยนะคะ แล้วก็วาวไม่รู้แหละว่าสิ่งที่วาวทำนะคะ ว่ามันมากหรือมันน้อย แต่วาวรู้สึกแค่ว่าเราสองคนรู้สึกพอใจมีความสุขภูมิใจ เขาเรียกว่าปิติใจที่ได้ทำแล้ว เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกทุกๆคนเนาะว่าเราไม่ต้องสนใจเลยนะคะ ว่าวันนี้เรามีทุนเท่าไหร่ เรามีอะไรกำลังพละกำลังมากแค่ไหน แค่คนไทยทุกคนลุกขึ้นมาช่วยกันทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ ความเป็นความเป็นทีละเล็กทีละน้อยนั้นน่ะ ก็สามารถรวมกันเป็นสิ่งใหญ่ๆได้แล้วอ่ะ คือสมมุติถ้าเรารู้สึกคิดว่าเฮ้ย
มันเป็นหน้าที่ของคนนั้น มันเป็นหน้าที่ของคนนี้
เออหรือบางทีเราคิดว่าเราอาจจะไม่ได้สำคัญหรอกเราเข้าไปช่วยแค่ร้อยหนึ่งหรือไปช่วยพันหนึ่งหมื่นหนึ่งก็อาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นหรอก ถ้าคนทุกคนคิดแบบนี้มันก็อาจจะไม่มีการช่วยเหลือกันขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเราอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนนะคะ ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม อยากให้ทุกคนรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นจากคลิปนี้มีพลังใจมากขึ้นว่าคนไทยทุกคนช่วยกัน แล้วอย่างที่เราบอกว่าเราเราเราได้เป็นส่วนเล็กๆ ไม่ว่าเราจะมีส่วนเล็กๆแค่ไหนบาทเดียวสิบบาทมันก็มีค่ากับสังคมทุกบาททุกสตางค์อยู่แล้ว
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็รู้สึกดีใจมากๆเรากับพี่หนึ่งก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาทำวันนี้แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆที่วันนี้เป็นวันที่เราสละเวลาสละทุนสละทุกอย่างในการที่มาทำเพื่อสังคมในวันนี้นะคะ
่ ก็อย่างที่น้องวาวบอกเมื่อกี้เนี่ยครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อย อย่างน้อยๆ จุดที่แบบสตาร์ทได้ง่ายที่สุดคือการที่วันนี้เนี่ย สังคมมัน มันมีความเศร้า มันมีความเครียด มันมีความ แบบเจอวิกฤตลำบากยากเข็ญตอนนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าอย่างน้อยๆเราน่าจะเป็นหนึ่งในพลังบวกดีๆนะครับ อย่างน้อยๆเราน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่นะครับ ช่วยให้สังคมนี้มีพลังงานบวกที่ดีขึ้นโดยการที่แบบเราอาจจะนะครับแทนที่เราจะแบบพูดในทางลบเราอาจจะแบบว่า
ใช่
ให้กำลังใจเปลี่ยนเป็นให้กำลังใจผู้คนสิ่งที่มันง่ายที่สุดในการที่เราจะทำความดีคือการที่เราเนี่ยพูดสิ่งดีๆออกมาจากตัวเรามอบกำลังใจให้พี่อาสาให้พี่ให้คุณหมอพยาบาลนะครับให้กับคนที่เขาจะต้องเผชิญโดยตรงกับเหตุการณ์ในวันนี้วันนี้ตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่สามารถเลือกได้ว่าเราจะพูดนะครับในทางที่เป็นการไม่สร้างกำลังใจหรือจะพูดสร้างกำลังใจมันอยู่ที่เราเราเป็นคนเลือกเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าจุดที่ง่ายที่สุดที่คนไทยทุกคนจะร่วมกันทำได้ในวันนี้คือการที่พวกเราทุกคนนะครับเลือกที่จะพูดสิ่งดีๆเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกๆคนที่เขาต้องเผชิญหน้าอยู่ณตอนนี้และเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่มันแก้ไขไม่ได้อดีตที่แก้ไขไม่ได้เหตุการณ์ที่มันเหนือบากกว่าแรงที่เราจะแก้ไขอย่างน้อยเรานะครับให้กำลังใจกับคนที่เขาจะต้องเผชิญหน้าตรงนี้ดีที่สุด
ใช่ ใช่
ครับ
อย่างที่บอกว่าพลังใจนะคะ มันไม่ได้มาจากแค่ตัวเงินอย่างเดียวเนาะ มันมาจากทั้งความรู้สึกทั้งคำพูด ทั้งพลังที่คนไทยทุกคนส่งต่อให้กัน
คือเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินเรื่องเงินก็เหมือนกันมีมากมีน้อยไม่สำคัญเลยนะครับเราก็ไม่ได้บอกว่าเรามีมากนะครับไปไหนล่ะถ่ายพวงมาลัยอย่างเดียวเลย
อืม อ้าว <laughs>
โอเคนะครับเรื่องเงินมีมากมีน้อยไม่สำคัญนะครับเราไม่ได้บอกว่าเรามีมากหรือมีน้อยนะครับแต่ว่า ตรงจุดนี้เราสองคนแค่รู้สึกว่า เอาจริงๆพันชุดเผลอๆไม่พอด้วยซ้ำ
ใช่
นะครับแต่เราสองคนแค่รู้สึกว่าเราทำได้ประมาณนี้ก็เป็นความรู้สึกดีใจของเราแล้วนะครับก็หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้คนไทยจะผ่านพ้นไปด้วยกันและทุกคนเชื่อเลยครับว่าไม่ว่าเราจะรับได้กับเหตุการณ์หรือว่าเราจะรับไม่ได้กับเหตุการณ์ในวันนี้ก็ตามยังไงมันก็ต้องผ่านพ้นไปอยู่ดีเดี๋ยวมันก็จะต้องผ่านไปอยู่ดีสุดท้ายวันหนึ่งเราก็ต้องเล่าให้ลูกให้หลานเราฟังว่าเราเคยเจอโควิดที่มันร้ายแรงที่สุดในโลกสุดท้ายมันก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนคนไทยทุกคนนะครับตั้งสตินะครับแล้วก็อยู่กับมันให้ได้แล้วก็ปรับ ปรับตัวเองแล้วก็ เดินไปข้างหน้า
โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
สู้ครับ
เราด้วยเราก็จะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับอย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่งเอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้าไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
โอเค